สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่างค่ะ สัปดาห์นี้เราขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับท้องทะเล ซึ่งมีตั้งแต่การอนุรักษ์ท้องทะเล ไปจนถึงความงามของท้องทะเลและชายหาดทั่วโลก รับรองว่าผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลต้องติดตามตลอด 30 นาทีนี้เลยล่ะค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของรายการในช่วง The Villager ค่ะ หากพูดถึงทะเลหลายคนอาจนึกถึงหาดทรายขาว ท้องฟ้าสีคราม และพื้นน้ำอันกว้างไกล อย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมที่สวยงามเช่นนี้กำลังถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ทั้งจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลก และจากน้ำมือของมนุษย์เอง ช่วงนี้เราไปดูกันว่านานาชาติเขาหาทางรับมือกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรค่ะ
ปัญหาสภาพแวดล้อมทางทะเลถูกทำลาย อันเนื่องมาจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลก รวมถึงจากฝีมือของมนุษย์ ถือเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่หลายประเทศพากันหวาดวิตก และพยายามหาทางป้องกัน เนื่องจากท้องทะเลรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่ใต้ผืนน้ำอันกว้างไกลที่ว่านี้ล้วนมีความสำคัญต่อระบบนิเวศของโลกค่ะ ด้วยเหตุนี้ในปัจจุบันนานาชาติจึงได้ร่วมมือกันหามาตรการเพื่อป้องกันระบบนิเวศทางทะเลถูกทำลาย โดยหนึ่งในชาติที่ถือว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากที่สุดในโลก ก็คือประเทศออสเตรเลีย ดินแดนซึ่งเป็นที่ตั้งของ The Great Barrier Reef แนวปะการังที่มีขนาดกว้างใหญ่ที่สุดของโลก ในช่วงก่อนหน้าการประชุมของสหประชาชาติว่าด้วยการลดภาวะโลกร้อนที่นครริโอเดจาเนโรของบราซิล เมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลออสเตรเลียได้พยายามกระตุ้นเตือนถึงอันตรายจากการถูกทำลายของท้องทะเล ด้วยการประกาศแผนขยายพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเล เพื่ออนุรักษ์และควบคุมการทำกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงใต้ท้องทะเล โดยพื้นที่ที่ว่านี้ครอบคลุมพื้นน้ำทั้งหมดรวมกว่า 3 ล้านตารางกิโลเมตร และทำให้แผนการดังกล่าว กลายเป็นแผนจัดตั้งเครือข่ายอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่มีขนาดกว้างใหญ่ที่สุดในโลก รัฐบาลออสเตรเลียระบุว่าเขตอนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเลที่ว่านี้จะครอบคลุมพื้นน้ำในจุดที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงและเปราะบางต่อการได้รับความเสียหายซึ่งตั้งอยู่ตามจุดต่างๆนอกชายฝั่งโดยรอบประเทศออสเตรเลียโดยเขตดังกล่าวรวมถึงโครัลซีท้องทะเลซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของฉลามและปลาทูน่าตลอดจนปะการังเขตร้อนและหุบเขาใต้ท้องทะเลลึกซึ่งเป็นเสมือนบ้านของปลาหายากนานาชนิด นอกจากนี้เขตอนุรักษ์ทางทะเลดังกล่าวยังครอบคลุมแนวปะการัง The Great Barrier Reef ซึ่งยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย ส่วนประเทศในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างหมู่เกาะมาแชลก็เข้าร่วมขบวนการอนุรักษ์ท้องทะเลโลกเช่นเดียวกันค่ะ โดยรัฐบาลหมู่เกาะมาแชลได้ประกาศจัดตั้งเขตคุ้มครองที่อยู่อาศัยของฉลามซึ่งมีเนื้อที่กว้างขวางเกือบ 2 ล้านตารางกิโลเมตร และได้รับการจัดอันดับให้เป็นเขตอนุรักษ์ฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งนี้เนื่องจากฉลามราว1 ใน 3 จากสายพันธุ์ที่มีทั้งหมดทั่วโลกได้รับการขึ้นบัญชีให้อยู่ในกลุ่มใกล้สูญพันธุ์อันเนื่องมาจากการไล่ล่าอย่างหนักของมนุษย์เพียงเพื่อนำครีบไปทำเป็นอาหารและยาบำรุงกำลังทำให้การจัดตั้งเขตอนุรักษ์ฉลามของรัฐบาลหมู่เกาะมาแชลเน้นที่การสั่งห้ามการล่าฉลามและการซื้อขายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากฉลามทุกชนิดโดยแนวคิดที่ว่านี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศปาเลาชาติที่เป็นเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งประกาศจัดตั้งเขตห้ามล่าฉลามกินเนื้อที่ราว 600,000 ตารางกิโลเมตรหรือมีขนาดเท่ากับประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่เมื่อปี 2552
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ที่มีบทบาทมากที่สุดในการอนุรักษ์ทะเลไม่ใช่รัฐบาล แต่เป็นกลุ่มองค์กรภาคเอกชน ที่ส่วนใหญ่อยู่ด้วยเงินบริจาคและการทำงานของอาสาสมัคร ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Sea Shepherd กลุ่มนักเคลื่อนไหวที่ใช้วิธีการแข็งกร้าวต่อสู้กับการประมงผิดกฎหมายในท้องทะเลค่ะ
เมื่อพูดถึงองค์กรเอกชนหรือ NGO ที่มีบทบาทสูงในการรณรงค์เรียกร้องด้านสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์ โดยเฉพาะในระดับระหว่างประเทศ หลายๆคนคงจะต้องนึกถึง Greenpeace ซึ่งถือเป็น NGO ด้านสิ่งแวดล้อมที่มีเครือข่ายมากที่สุดในโลก แต่ในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมา องค์กรที่มีชื่อเสียงในแวดวงการอนุรักษ์ทะเล ทั้งในแง่บวกและลบ รวมถึงมีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด ก็คือ Sea Shepherd Sea Shepherd เป็นองค์กรการกุศลเพื่อการอนุรักษ์ทะเลที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ที่เกาะซานฮวน มลรัฐวอชิงตันของสหรัฐอเมริกา โดยมีผู้ก่อตั้งคือนายพอล วัตสัน นักเคลื่อนไหวชาวแคนาดาหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง Greenpeace โดยเขาแยกตัวออกมาตั้ง Sea Shepherd หลังจากตั้ง Greenpeace ได้เพียงไม่กี่ปี เนื่องจากเห็นว่า Greenpeace ขาดแนวทางที่เป็นรูปธรรม และมีอิทธิพลเพียงพอในการหยุดยั้งการทำลายสิ่งแวดล้อม ถึงแม้ว่า Sea Shepherd จะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2520 หลังจาก Greenpeace เพียง 6 ปี แต่องค์กรนี้เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย หลังจากที่ Animal Planet สถานีโทรทัศน์เคเบิลช่องดัง ถ่ายทำรายการ Whale Wars สารคดีเกี่ยวกับการล่าวาฬ โดยการติดตามเรือสตีฟ เออร์วินของ Sea Shepherd ที่ออกขัดขวางการล่าวาฬของเรือประมงญี่ปุ่นในน่านน้ำต่างๆทั่วโลก วิธีการปฏิบัติงานของ Sea Shepherd ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการล่าวาฬ การล่าฉลามเพื่อเอาครีบ หรือการล่าแมวน้ำ เป็นไปในลักษณะปะทะแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่ว่าจะเป็นการจมหรือทำลายเรือล่าวาฬ การฉายแสงเลเซอร์เข้าใส่ตานักล่าวาฬ หรือแม้แต่การโยนขวดแก๊สพิษที่มีกลิ่นเหม็นขึ้นไปบนเรือ และการทำลายข่ายดักปลาของเรือประมงในน่านน้ำสากล ซึ่งวิธีการเหล่านี้ส่งผลให้ Sea Shepherd ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย รวมทั้งผู้ที่มีแนวทางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันอย่าง Greenpeace รวมถึงรัฐบาลออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ขณะที่รัฐบาลสหรัฐ แคนาดา และญี่ปุ่น ถึงกับกล่าวว่า Sea Shepherd เป็นกลุ่มก่อการร้าย จากการใช้วิธีการรุนแรงทำลายทรัพย์สินของทั้งเอกชนและราชการ รวมถึงทำร้ายร่างกายชาวประมงที่มีส่วนในการทำประมงอย่างผิดกฎหมาย ขณะที่นายวัตสันผู้ก่อตั้ง Sea Shepherd เอง ซึ่งเป็นกัปตันเรือสตีฟ เออร์วิน หนึ่งในเรือปฏิบัติการ 4 ลำขององค์กร ก็เคยถูกจับมาแล้วหลายครั้ง และเป็นที่หมายหัวของรัฐบาลหลายประเทศ โดยเมื่อปี 2554 เขาถูกยึดเรือที่มอลตา เมื่อบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายวัตสัน เป็นเงินกว่า 1,400,000 ดอลลาร์ ในข้อหาขัดขวางการจับปลาทูน่าของเรือประมงท้องถิ่น และล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เขาก็ถูกจับในเยอรมนีจากคดีปะทะกับเรือประมงล่าฉลามเพื่อเอาครีบในกัวเตมาลา
ส่วนช่วง Onwards วันนี้นะคะ เรามีคำศัพท์เกี่ยวกับประเภทของทะเลมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน ทั้งทะเลเปิด ทะเลปิด รวมถึงทะเลแหวก ส่วนจะเป็นคำว่าอะไรบ้างนั้น ติดตามได้จากช่วง Onwards ค่ะ Onward สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับทะเลประเภทต่างๆกันค่ะ เริ่มกันที่ประเภทของทะเล ได้แก่ทะเลเปิดและทะเลปิด โดยทะเลเปิดหรือ Open Sea คือทะเลที่ติดต่อกับมหาสมุทร ส่วนทะเลปิดหรือ Closed Sea เป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีการเชื่อมต่อทะเลภายนอก ซึ่งอาจเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ได้ เช่นทะเลแคสเปียนหรือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สำหรับคำว่าทะเลสาบในภาษาอังกฤษใช้คำว่า lake ค่ะ โดยส่วนใหญ่ทะเลสาบมักจะเป็นทะเลสาบน้ำจืด แต่ถ้าเป็นทะเลสาบที่มีช่องเปิดให้น้ำทะเลไหลเข้าไปได้ จะเรียกว่าทะเลสาบน้ำเค็ม ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า Salt Lake หรือ Saline Lake นั่นเองค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังอาจเคยได้ยินคำว่าทะเลแหวกหรือ Separate Sea ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากน้ำขึ้นน้ำลง โดยสันทรายจะโผล่ขึ้นมาเหมือนน้ำทะเลถูกแหวกออกจากกัน ในประเทศไทยมีทะเลแหวกเหมือนกันค่ะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นั่นเอง พักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดเพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเกาะสุดลึกลับ และเรื่องราวของชายหาดที่สวยที่สุดในโลกจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Global Village ในช่วง The Cultural Square ค่ะ Secret Islands หรือเกาะที่ไม่มีใครรู้จักบนโลกนี้มีอยู่เพียงไม่กี่เกาะค่ะ ซึ่งเราได้รวบรวมเกาะในลักษณะนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน บอกได้เลยค่ะว่าคุณผู้ชมจะประทับใจไปกับความงามที่ซ่อนเร้นอยู่ของเกาะเหล่านี้อย่างแน่นอนค่ะ บนโลกนี้มีเกาะมากมายที่ขึ้นชื่อว่ามีความสวยงามและโด่งดังในหมู่นักท่องเที่ยวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเกาะอีกประเภทหนึ่งที่ถูกยกย่องว่ามีความสวยงามไม่แพ้กัน แต่สิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือความเงียบสงบ และไม่มีนักท่องเที่ยวมากมายมาคอยทำให้รำคาญใจ เหมาะแก่การพักผ่อนแบบสุดๆ โดยนิตยสาร Lonely Planet เรียกเกาะเหล่านี้ว่า Secret Island ค่ะ โดยสถานที่แรกที่เราคัดเลือกมาให้ชมกันมีชื่อว่าเกาะอุลลึงโดในประเทศเกาหลีใต้ เกาะแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อน ซึ่งสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับใครหลายคนก็คือบนเกาะนี้ไม่มีขโมย ไม่มีงู และที่สำคัญคือไม่มีมลพิษใดๆทั้งสิ้น จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเดินป่าสำรวจความงามของธรรมชาติสำหรับการเดินทางมายังเกาะอุลลึงโดนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่ามีเรือเฟอร์รี่รับส่งจากแผ่นดินใหญ่มายังท่าเรือเล็กๆ ที่มีชื่อว่าโดดงรีทุกวันค่ะ จากนั้นเราขอพาคุณผู้ชมข้ามฝั่งมายังประเทศอูกันดาค่ะ โดยเกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเอเซเซ ซึ่งถึงแม้ว่าประเทศนี้จะไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าประเทศนี้เขามีทะเลสาบวิกตอเรียอันกว้างใหญ่ และในทะเลสาบแห่งนี้ก็มีเกาะเอเซเซตั้งอยู่ เกาะแห่งนี้มีทั้งหาดทรายสีทอง ต้นปาล์มขนาดใหญ่ และไม้ดอกเขตร้อนอันแปลกตา ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติคงถูกใจกับการมาพักผ่อนบนเกาะนี้ไม่น้อย แต่หากต้องการจะค้างคืนคงต้องจองล่วงหน้านานหน่อยนะคะ เพราะที่พักบนเกาะแห่งนี้มีเพียงที่เดียวเท่านั้นค่ะ ปิดท้ายกันที่เกาะคอนดาวในประเทศเวียดนามค่ะ เกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของหาดทรายสีขาว และปะการังที่ยังสมบูรณ์อยู่เป็นอย่างมาก เหมาะแก่นักดำน้ำเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันเกาะนี้อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานอุทยานแห่งชาติเกาะคอนดาว ซึ่งแม้ว่าความสวยงามของสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่แพร่หลายพอสมควรในกลุ่มนักดำน้ำ แต่ทางการเวียดนามก็ยังไม่คิดที่จะพัฒนาพื้นที่เป็นเชิงพาณิชย์แต่อย่างใด โดยยังจำกัดจำนวนร้านค้าและรีสอร์ทที่จะเข้ามาเปิดกิจการบนเกาะ และยังมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆกับนักท่องเที่ยวอีกด้วย แต่ข้อที่ควรระวังก็คือหากใครที่ต้องการเดินทางไปยังเกาะแห่งนี้ ต้องตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีก่อนค่ะ เพราะมักจะมีมรสุมพัดเข้าถล่มอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกันยายน และอีกรอบหนึ่งก็คือตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนมกราคมค่ะ หากจะพูดถึงชายหาดที่สวยที่สุดในโลก คุณผู้ชมคงนึกถึงชายหาดที่ขึ้นชื่อทั้งหลาย อย่างในประเทศไทยหรือสหรัฐ แต่ในวันนี้เราได้รวบรวมชายหาดที่สวยที่สุดในโลก ที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักหรือโด่งดังมากนัก มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ชายหาดที่ว่านี้มีอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกมีอยู่หลายแห่งค่ะ แต่ในวันนี้เราได้รวบรวมชายหาดที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก แต่อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนัก เริ่มกันที่ชายหาดแห่งแรกอย่าง Grace Bay Beach บนเกาะ Turks and Caicos ในมหาสมุทรแอตแลนติก เกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดสีขาวที่ทอดยาวกว่า 19 กิโลเมตร อีกทั้งยังมีปะการังที่สวยงามติดอันดับโลกอีกด้วย ชายหาดที่ 2 คือหาดตูลุมประเทศเม็กซิโก ชายหาดแห่งนี้คือแห่งเดียวในโลกที่ทอดตัวขนานไปกับซากอารยธรรมของชนเผ่ามายัน ซึ่งนอกจากจะได้สัมผัสกับน้ำทะเลสีเขียวมรกตแล้ว คุณผู้ชมยังได้ชื่นชมกับความงามของประวัติศาสตร์ สมัยชนเผ่ามายันอีกด้วย สำหรับใครที่ต้องการจะพักผ่อนที่ชายหาดแห่งนี้ บอกได้คำเดียวว่ารีสอร์ทสวยงามอลังการมากๆค่ะ ชายหาดแห่งที่ 3 เราขอพาคุณผู้ชมข้ามฝั่งมาที่ประเทศวานูอาตูในทะเลแปซิฟิกตอนใต้ค่ะ โดยหาดดังกล่าวมีชื่อว่าแชมเปญ ซึ่งชื่อนี้ได้มาจากผู้ที่มาเยือนเกาะนี้เป็นคนแรก และสังเกตเห็นฟองอากาศจำนวนมากที่ผุดขึ้นมาบนผิวน้ำ จึงนำไปเปรียบเทียบกับการเปิดขวดแชมเปญโดยปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นผลมาจากก๊าซที่ผุดขึ้นมาจากหินภูเขาไฟที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นทะเลนั่นเองค่ะ ปัจจุบันหาดแชมเปญขึ้นชื่อในหมู่นักท่องเที่ยวและนักเดินเรือจากออสเตรเลียมากๆ เรียกได้ว่าหากใครที่ล่องเรือมาจากออสเตรเลียต้องแวะเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้เป็นแห่งแรกเลยล่ะค่ะ ส่วนที่สุดท้ายที่เราจะพาไปเที่ยวกันนะคะ ก็คือชายหาดมาติราบนเกาะโบราโบราประเทศตาฮิติ สถานที่แห่งนี้มีความสวยงามจนหลายคนบอกว่าเกินจะบรรยาย แน่นอนว่าด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังระดับหนึ่งของชายหาดแห่งนี้ทำให้มีรีสอร์ทและบังกะโลราคาถูกมากมาย สร้างเรียงรายให้นักท่องเที่ยวได้เลือกพัก แต่แม้จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนจำนวนมาก แต่สภาพแวดล้อมและความงดงามของหาดดังกล่าวยังคงสมบูรณ์ไม่มีที่ติทำให้ใครหลายคนที่ได้ไปเยือนหาดมาติราล้วนมีความต้องการที่จะกลับไปอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ ช่วง Global Dish วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารทะเลที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อทั้งในด้านของรสชาติที่อร่อย โดยแทบจะไม่ต้องปรุงแต่ง และราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าอาหารทั่วไป อีกทั้งยังเป็นเมนูเอกแห่งท้องทะเลที่ได้รับการยอมรับจากนักชิมทั่วโลก ทั้งในด้านของรสชาติและราคาที่สูงลิบลิ่ว นั่นก็คือคาเวียร์นั่นเองค่ะ
ในบรรดาอาหารหรูหราราคาแพงขึ้นชื่อของโลก ไม่ว่าจะเป็นเห็ดทรัฟเฟิล ปูอลาสก้า หรือเนื้อมัตสึสกะ เมนูที่โดดเด่นและหรูหราที่สุด โดยได้รับการยอมรับจากเชฟและภัตตาคารระดับ high-end ทั่วโลก คงหนีไม่พ้นคาเวียร์ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดแห่งท้องทะเล ในฐานะอาหารที่ให้รสชาติลึกล้ำของทะเล โดยปราศจากการปรุงแต่งเพิ่มเติมใดๆ คาเวียร์จะทำได้จากไข่ปลาหลายชนิดค่ะ แต่คาเวียร์แท้ๆซึ่งมีราคาแพงที่สุด หรือเบลูก้าคาเวียร์จะต้องทำจากไข่ของปลาสเตอร์เจียนเบลูก้า ซึ่งพบได้เฉพาะในทะเลสาบแคสเปียน และถึงแม้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าคาเวียร์ต้องมีสีดำหรือเขียวเข้ม แต่คาเวียร์ที่มีสีอ่อนจะยิ่งมีราคาสูงค่ะ เนื่องจากมาจากปลาที่มีอายุมากกว่า ซึ่งจะได้ไข่ที่มีรสชาติเข้มข้นล้ำลึกยิ่งกว่า โดยคาเวียร์ชนิดที่หายากและมีราคาแพงที่สุดในโลก ก็คืออัลมาสคาเวียร์ คาเวียร์สีขาวบริสุทธิ์จากอิหร่าน ซึ่งร้านคาเวียร์ในลอนดอน บรรจุคาเวียร์ชนิดนี้ขายในกระป๋องทองคำ 24K ในราคากิโลกรัมละถึง 16,000 ปอนด์ หรือกว่า 800,000 บาทค่ะ สำหรับกรรมวิธีการรับประทานคาเวียร์ที่ถูกต้อง จะต้องรับประทานด้วยช้อนที่ทำจากเปลือกหอยมุกค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าจะไม่ทำให้รสชาติของคาเวียร์เปลี่ยนไปเหมือนช้อนโลหะ และภัตตาคารจะต้องเปิดคาเวียร์เสิร์ฟทั้งกระป๋อง โดยไม่มีการปรุงรสหรือมีเครื่องเคียงใดๆเพิ่มเติม เพื่อให้ลูกค้าสามารถดื่มด่ำกับรสชาติแห่งท้องทะเลที่บรรจุอยู่ในคาเวียร์ได้อย่างเต็มที่
ไปพักกันอีกครั้งค่ะ ช่วงหน้าเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับยานสำรวจใต้ท้องทะเลที่มีชื่อว่า Sea Orbiter มาฝากคุณผู้ชมกัน ในช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Global Village ในช่วง The Warehouse ค่ะ หากพูดถึงยานสำรวจท้องทะเลลึกหลายคนอาจนึกถึงเรือที่มีลักษณะคล้ายเรือดำน้ำขนาดใหญ่ และขับเคลื่อนด้วยตนเอง แต่นวัตกรรมที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันในวันนี้ก็คือนวัตกรรมยานสำรวจท้องทะเลลึกแห่งอนาคต ที่มีชื่อว่า Sea Orbiter ส่วนยานลำนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Sea Orbiter เป็นโครงการยานสำรวจท้องทะเลลึกที่ถูกริเริ่มขึ้นเมื่อ 12 ปีก่อน และเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา โครงการนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น หลังจากที่วิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ สามารถแก้ไขข้อบกพร่องของการออกแบบ รวมทั้งปัญหาทางเทคนิคต่างๆ จนทำให้แบบจำลองของ Sea Orbiter เสร็จสมบูรณ์ และพร้อมที่จะดำเนินการก่อสร้างได้ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ผู้อำนวยการด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษาของโครงการ Sea Orbiter กล่าวว่า อาจใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,300 ล้านบาท โดยตัวยานจะมีความสูงราว 58 เมตร ซึ่งครึ่งหนึ่งของตัวยานนั้นจะอยู่ใต้ทะเล เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของนักวิทยาศาสตร์ และใช้ในการทำการทดลองต่างๆ เพื่อศึกษาชีววิทยาใต้ทะเล รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศด้วย ยานสำรวจอวกาศใต้ท้องทะเลลำนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้กลุ่มนักวิจัย สามารถใช้ชีวิตใต้ท้องทะเลได้เป็นเวลานาน ดังนั้นจึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน อีกทั้งยังมีแหล่งกำเนิดพลังงานของตัวเองอีกด้วย นอกจากนี้ระบบรักษาความปลอดภัยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้ออกแบบให้ความใส่ใจมากเป็นพิเศษ เช่นความสามารถในการหลบเลี่ยงเรือเดินสมุทรลำอื่นๆได้อย่างทันท่วงทีและความแข็งแกร่งมากพอที่จะรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองกลางทะเลได้อีกด้วย ความพิเศษอีกประการหนึ่ง คือหุ่นยนต์ติดตั้งที่สามารถเคลื่อนออกไปทำหน้าที่สำรวจใต้ท้องทะเลลึกได้อย่างคล่องแคล่ว โครงการนี้คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้จริงภายในปี 2556 โดยจะเริ่มสำรวจท้องทะเลที่ประเทศโมนาโกเป็นประเทศแรก
หมดเวลาสำหรับ Global Village สัปดาห์นี้แล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย แล้วกลับมาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วกลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village ได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทาง Voice TV และทาง www.voicetv.co.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ